เจลแอลกอฮอล์แบบล้างมือ เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมือแบบไม่ต้องล้างน้ำ ประสิทธิภาพควรมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์อยู่ที่ 70-95% จึงจะมีคุณสมบัติช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์และแบคทีเรียได้ ซึ่งเจลแอลกอฮอล์นี้จะมีส่วนผสมของเมทิลแอลกอฮอล์หรือเมทานอลซึ่งเป็นชนิดที่เป็นพิษต่อร่างกายทำให้ผู้ใช้สับสนและอาจซื้อมาใช้จนเกิดอันตรายได้ ผู้ใช้บางรายที่ใช้เจลแอลกอฮอล์แล้วอาจมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ปวดศีรษะ อาการจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับปริมาณที่ใช้ หรือหากเผลอรับประทานเข้าไป อาจทำให้ผู้ใช้ตาบอด ชัก ระบบประสาทถูกทำลาย หรือถึงขั้นเสียชีวิตได้ จึงควรตรวจสอบฉลากสินค้าให้ดีก่อนซื้อมาใช้ ข้อควรระวังในการใช้แอลกอฮอล์ล้างมือให้ปลอดภัยคือ แอลกอฮอล์สามารถติดไฟได้ง่าย ควรเก็บให้ห่างจากแสงแดดหรืออากาศที่ร้อนจัด ใช้แอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยทำให้ผิวหนังแห้ง ขาดความชุ่มชื้น ควรทาโลชั่นบำรุงเพิ่มด้วย ประสิทธิภาพของเจลล้างมืออาจลดลงเมื่อใช้ไม่ถูกวิธี เช่น ใช้แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นต่ำกว่า 70% หรือถูเจลล้างมือไม่ทั่วถึง แอลกอฮอล์ส่วนใหญ่จะเก็บได้นาน 2-3 ปี ถึงแม้จะหมดอายุแต่มักไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย แต่ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อจะลดลง ควรตรวจวันหมดอายุก่อนนำมาใช้ ควรระมัดระวังการใช้เจลล้างมือกับเด็กเล็ก เพราะอาจเกิดอันตรายได้ง่ายจากการกลืนโดยไม่ตั้งใจ ระวังไม่สูดดมหรือกลืนกินแอลกอฮอล์เข้าร่างกาย เพราะอาจส่งผลให้เกิดภาวะแอลกอฮอล์เป็นพิษ ระบบไหลเวียนเลือด ระบบประสาทส่วนกลาง ระบบหายใจ และเกิดภาวะช็อกได้ หากใช้แอลกอฮอล์ล้างมือแล้ว เกิดมีอาการแพ้ มีผื่น คัน แดง หรือความผิดปกติอื่นๆ ให้หยุดใช้ทันที หากมีอาการรุนแรงให้รีบพบแพทย์โดยด่วน ก่อนใช้แอลกอฮอล์ล้างมือ อย่าลืมอ่านฉลากส่วนผสม และวันหมดอายุให้ดี เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 ต่อ 2005-7 นะครับ